ครับเรามาดูในส่วนของตัว Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับ แล้วก็ตัว Redmi Note สิบสาม ตัวนี้เป็น XOS สิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ HyperOS สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็หน้าตานะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ นะครับ ตัว ส่งควบคุมนะครับ เน้นการกดกลางนะครับ ตัวนี้มี กดกลางได้เช่นเดียวกันแต่เข้าไปหน้าเลยนะครับ ตัวปรับแสง นี่ครับ เสียง แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ตัวนี้ เป็นประมาณ นี่ครับ ปรับแสงนิดนึง ตัว ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไฟฉายนะครับ มีหน้าหลัง สามารถปรับได้จาก ตัว ส่วนควบคุมนะครับ ไฟฉายตัวนี้มีหลังอย่างเดียวนะครับ ปรับได้ นะครับ เมนูต่างๆก็ การใช้งานหลักๆก็เพื่อนๆลองดูนะครับ ตัวนี้ XOS สิบสี่จุดห้า นะครับ HyperOS สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ แค่มาให้ดู แล้วก็เพื่อนๆดูแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็ แบบไหนนะครับ บางคนอาจจะใช้ Infinix อยู่ บางคนใช้ Redmi อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวก จะเราให้ดูนะครับ บางคนกำลังสนใจตัว ส่วนควบคุมของแต่ละแบรนด์นะครับ เรามีหลายแบรนด์นะครับ แต่ เรามา ให้ดูสองแบรนด์นี้ก่อนนะครับ เข้าถึงการตั้งค่าจาก ส่วนควบคุมนะครับ การแก้ไขนะครับ ปรับแก้ไขจากหน้านี้ แล้วก็ แก้ไขด้านล่างนะครับ นะครับ แล้วก็การแก้ไขนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้เพื่อนได้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ได้บอกว่า ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบสไตล์ และบางคนชื่นชอบแบรนด์ที่ตัวเองใช้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ นี่ครับ